นี่ก็เป็นวันที่เช้าวันที่สามแล้ว ที่เรามาอยู่ที่นครนายก ก็เราอยู่ที่อะไรนะ หาด
หาดทองย้อย
หาดทองย้อย ตื่นเช้ามาอากาศดีครับ บรรยากาศดีมากเลยเห็นไหม หมอกเลี่ยๆภูเขา
กาว่าว
อืม มีนกร้อง
กาว่าว
มีน้ำตก
มีกาว่าว
ซึ่งเสียงน้ำตกก็ทั้งคืนแหละครับ
น้ำไหล
<laughs> น้ำไหลไง แต่คราวนี้เมื่อคืนเจอเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยจะ happy สักเท่าไหร่ เริ่มต้นจากตอนบ่ายใช่ไหม เราก็นั่งเล่นน้ำกันเนาะ แล้วมันก็ร้อนอ่ะ ใช่ไหมไม่ว่าตอนบ่ายๆมันร้อน พอร้อนแล้วเราก็เลย อ่ะ รีบขึ้นมาอาบน้ำดีกว่า มาอาบน้ำ ออกไปซื้อข้าวมากิน เป็นสุกี้ เมื่อวานเรานั่งกินสุกี้กันลืมถ่าย
ถ่ายแล
อ่านไป้แล้ว
ว
ถ่ายแล้วด้วย โอ้ตายละ
เมาเลย
<laughs> อ่าล่ะ แล้วพอเรากินข้าวกันเสร็จใช่ป่ะ เราก็เข้าไปนอน
หิวแล้วนะหิวไหม
สักพักหนึ่ง